สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวเหรียญ AVAX นะครับ หรือว่า AVAX Avalanche ของเรานะครับ ว่ามันคือเหรียญอะไร มีความน่าสนใจไงบ้างไปดูกันเลยครับ Avalanche เนี่ยก็จะเป็นบล็อกเชนแบบ Open Source นะครับสำหรับใช้งานแอปพลิเคชัน DeFi นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าเป็น DApp นั่นแหละฮะ โดยนักพัฒนาได้อ้างว่า Avalanche เนี่ยเป็นเครือข่าย Smart Contract แห่งแรกๆเลยนะ ที่สามารถทำธุรกรรมได้ในเวลาที่น้อยกว่า หนึ่ง วินาทีโหสุดยอดนะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวหรือว่าซื้อขายสินทรัพย์ในรูปแบบใดก็ได้ แล้วก็ควบคุมด้วย Smart Contract อีกทีหนึ่งนะครับ โดยตัว AVAX Token เนี่ยก็จะเป็นโทเค็นดั้งเดิมของแพลตฟอร์ม AVAX นะครับ โดยจะใช้สำหรับการเก็บค่าธรรมเนียมในการโอนมูลค่า แล้วก็ใช้ในการสร้างเครือข่ายใหม่บนแพลตฟอร์ม Avalanche นะครับ ตัว AVAX เนี่ยก็จะมีความเป็น governance เหมือนเดิมนะ สามารถใช้ในการลงคะแนนเสียงได้เหมือนเหรียญอื่นๆนั่นแหละครับ แล้วก็มีจำนวนโทเค็นทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านโทเค็นนะครับ โดยข้อดีของ AVAX ก็คือจำนวนธุรกรรมต่อวินาทีเนี่ยมันทำได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่กินพลังงานเหมือนกับ Bitcoin ด้วยนะครับ โดยหลักการทำงานของ Avalanche Protocol เนี่ยจะขึ้นอยู่กับการสุ่มครับแทนที่จะรอข้อมูลจากธุรกรรมทุก node มานะครับ ก็จะสุ่มๆไปเรื่อยๆก่อน ซึ่งพอสุ่มแล้วเนี่ยมันก็เร็วขึ้นจริงนะครับ อืมมันก็จะมีการกระจายตัวที่ดี แล้วก็ทำให้ได้ความเร็วที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยที่มีความคล้ายๆกับ Ethereum อีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ก็เท่าที่สังเกตมาเนี่ยที่ผมทำคลิปมานะจะเห็นหลายๆตัวมากเลยเนี่ยที่พยายามที่จะทำให้เหมือนเหมือนกับ Ethereum นะครับ แล้วก็มีความคาดหวังว่าน่าจะน่ามีแอปพลิเคชันอะไรเนี่ยที่แจ่มๆอยู่บนตัว chain ของตัวเองนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีใครมาโค่น Ethereum ได้จริง ๆ นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะเพราะว่าพยายามแบบรวบรัดแล้วเนี่ยไม่ได้พูดถึงกราฟ ไม่ได้พูดถึงอะไรเลย แค่มาเล่าให้ฟังว่าเออมันคืออะไร เขาจะทำอะไรกันประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปของเรามาทุกวัน สิบโมงเช้านะครับ เราจะมาพูดเหรียญ Crypto สั้นๆกันงี้ทุกวัน วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ